ขูดแบบเนี้ย มันก็จะเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เวลาเรากินเนี่ย มันจะง่ายนี่ เห็นไหม Thank you so much นะคะ ออกเป็นแบบนิ้วๆเลย บางคนก็ใช้อย่างอื่นนะคะ ขูด ถ้าตามร้านเนี่ยเขาอาจจะใช้ตะปูแล้วก็ที่เห็นนะ ตะปู ต่อกับเป็นแผ่นไม้อ่ะ ประมาณนี้เลย <laughs> นี่อ่อนมากเลยนะคะ เป็นแพรเลย เป็นแพรเลย <laughs> เดี๋ยวเราทำชิ้นต่อไปนะคะ อันนี้ ชิ้นต่อไปนะคะ ถ้ามันตรงนี้มันอาจจะแก่ก็ได้นะ เราก็เอาแค่เท่าที่เราทำได้นะคะ ขอบคุณนะคะ SP พรพร น้องปอยเต้ สวัสดีจ้า น้องปอยเต้ สู้ๆนะคะ พี่เก๋ก็ไปจอดไว้บางทีก็ไม่ได้ทักนะคะ ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าก็ทำงานไปด้วยเนาะ นี่ ขูดแบบนี้นะคะ ไปดูตอนไปซื้อมันเหลือไม่ มันหมดอ่ะ มันเหลือไม่กี่อัน มันก็เลยได้แต่อันใหญ่ๆมา <laughs> จะไปดูอันเล็กกว่านี้หน่อยมันก็ไม่มี ได้อันนี้มา ได้มา2ถุง วันก่อนก็เอามาทำซุปหน่อไม้กินไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็เอากรรไกรตัด เอามีดหั่นเป็นชิ้นๆอย่างนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราหั่นอีกทีนะคะ อันนี้ขอขูดนี่ก่อน นี่ตรงนี้มันเริ่ม ตรงโคนใหญ่ๆมันก็จะแก่นะ ถ้าแก่เราก็ไม่เอา นี่นะคะ เป็นประมาณนี้ อันนี้อันยาวยาว นี่นะคะ อีกชิ้นหนึ่งนะคะ <laughs> นี่ขูดอย่างนี้เลยนะคะ ยาวมาเลย ไปดูน้องอีกคนนึงเขาใช้ไม้จิ้มฟันหรือว่ามีดเข็มนะ มันเล็กเนาะ เก๋ก็ไม่ค่อยถนัดเข็มอะ ใช้ไม้จิ้มแข้วอะ ไม้ไผ่อะไรน่ะ มันไม่ถนัดนะ อันนี้มันจะแบบอะไรนะ เขาเรียกว่ามันแข็งแรงนะคะ ใครสนใจก็ลองทำดูได้นะคะ ซื้อมาเป็นแบบนี้นะคะ ไม่ต้องซื้อเป็นที่ฝอยๆนะคะ ซื้อแบบนี้ก็ได้ แล้วก็เอามาใช้ช้อนส้อม Hello Hello my friend thank you so much นะคะ มีแม่นิวไปทานข้าวก่อนนะคะ คุณย่าเหลียว ย่าเหลียวมาเหรอคะ ย่าเหลียวสวัสดีค่ะ ย่าเหลียว คุณกรณ์5สวัสดีค่ะ ย่าเหลียว เดี๋ยวนะคะ <laughs> ขอโทษทีไม่ได้อ่านคอมเมนต์ <laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์แป๊บนึง ขอบคุณนะคะ SP พรพร น้องปอยเต้นะคะ มัวแต่ทำนะคะ คุณย่าเหลียวนะคะหนูยาวเลย ขอบคุณนะคะ <laughs> ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกสติ๊กเกอร์นะคะ ที่แวะมาส่งกำลังใจนะคะ อ้าวเราไปผิดบ้านเหรอ <laughs> โอ้ยไม่มีเนาะขอบคุณนะคะ โอ้ยผิดบ้านมันดูดิ ขอบคุณน้องมีตังน้องแก้วนะคะเย็บ เอพีพรพรป้าดม สวัสดีค่ะป้าดมมาค่ะป้าดม แล้วก็คนภาษาอังกฤษนะคะ อาเมนอาเมนADAM นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ อย่าลืมกดคอมเมนต์ให้นะคะ ขอโทษทีเมื่อกี้เลื่อนไปโทรศัพท์มันเลื่อนไปผิดบ้านนะคะ นี่นะคะ กินเป็นไหมเอ่ย ใครกินไม่เป็นก็ลองไปทำกินได้นะคะ นี่นะคะ ตรงหัวตรงนี้มันแก่นิดนึง แต่มันก็ไม่แก่หรอก เอาช้อนส้อมจิ้มไป จิ้มจิ้มไปนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุก love นะคะ อันนี้มันก็จะเป็นฝอยๆเนาะ นี่หนึ่งจานนะคะ นี่ประมาณนี้เลย ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเอาตรงหัวนี้หน่อยเสียดาย โอ้ไม่ได้มันแข็งแข็ง ขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะคะ